الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร 2 มีนบุรี 029189440 ร้านหนองจอกอควาเรียม ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก 029883047
พบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับในช่วงของท่องไปบนหน้าแผ่นดิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เมื่อตอนที่แล้วเราได้พบในแง่มุมทางประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับ โดยในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมแง่มุมที่สวยงามทางธรรมชาติ เราจะไปชมกันนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็นธรรมชาตินั้นจะงดงามขนาดไหน ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ายังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากครับ อาจเพราะเป็นที่มั่นของคอมมิวนิสต์มาร่วม 20 ปี จึงทำให้รอดพ้นจากการตัดไม้ทำลายป่าในช่วงนั้นไปได้ จะว่าไปแล้ว ความน่ากลัวจากการสู้รบ ก็กลายเป็นเรื่องดีสำหรับธรรมชาติที่ภูหินร่องกล้านะครับ และวันนี้รายการท่องไปบนหน้าแผ่นดิน จะพาไปแวะชมความงามของธรรมชาติเหล่านี้ครับ
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
เส้นทางจากภูทับเบิกไปภูหินร่องกล้าตลอดสองข้างทาง ยังคงมีธรรมชาติที่สวยงามและสมบูรณ์อยู่ครับ แม้จะมีถนนตัดผ่านก็ตาม นักท่องเที่ยวหลายคนมักมุ่งตรงไปยังสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของที่นี่ คือลานหินปุ่ม ผาชูธง หรือไม่ก็เร่งรีบเข้าที่พักอย่างที่ทำการของอุทยาน จนพลาดที่จะเห็นความสวยงามของธรรมชาติ ระหว่างทางที่ยังคงความงามของที่นี่ครับ
ผมเห็นมีดอกไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ มีดอกสวยมากเลยครับ ดูแล้วสวยมาก แต่จากสายตาผมเองผมว่าใบเนี่ยเหมือนกับต้นพวกต้นข่านะครับ ที่บ้านเราต้นข่านะครับ ใบเหมือนต้นข่านะครับลำต้นนี่ก็ยาวออกมา ก็คล้ายต้นข่าอีกแล้วครับ แต่ดอกเนี่ยไม่ใช่ครับ ดอกไม่ใช่ ดอกมีสีขาวครับ แล้วก็มีกลิ่นนิดๆนะครับ มีกลิ่นหอม ดอกสีขาวนะครับ สวย แล้วก็ขึ้นอยู่มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือว่าด้านข้างบนนี่ผมเห็นตลอดเลย
ต้นไม้และดอกไม้ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า มีหลายชนิดมากครับ เราจะพบกล้วยไม้ป่า ดอกไม้ป่าหลายชนิดขึ้นอยู่ตามลานหิน เช่นม้าวิ่ง เอื้องตาหิน เอื้องคำหิน เอื้องสายสามสี ช้องนางคลี่ เง่าน้ำทิพย์ กุหลาบขาว กุหลาบแดง ฟองหิน รวมทั้งมอส เฟิร์น ไลเคน และตะไคร่ชนิดต่างๆ ในช่วงปลายฤดูฝนต่อฤดูหนาว ดอกไม้ป่าเหล่านี้จะออกดอกบานสะพรั่ง มีสีสันงดงามมากๆครับ และก็ยังมีต้นไม้สวยๆ อีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถหาพบได้ที่ภูหินร่องกล้า ก็คือซากุระเมืองไทยครับ
ขณะที่เราเดินทางลงมานะครับ สิ่งที่ผมได้พบเจอแล้วก็ เคยเห็นนะครับในนิตยสารในเว็บไซต์หรือว่า เห็นในภาพต่างๆทางทีวีทางอะไรเนี่ยซึ่งตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้พบเห็นกับตัวเอง ต้นไม้นี้ก็คือต้น พญาเสือโคร่งครับ ต้นไม้ชนิดนี้ที่ทางเหนือเนี่ยจะมีอยู่มากเลยครับ และเขาเรียกว่าต้นไม้เนี่ย ฤดูกาลของเขาจะออกดอกเนี่ยไม่ใช่ออกตลอดปีนะครับเขาจะออกเป็นช่วงฤดูกาล บางครั้งที่เราผ่านมาเรามาเห็นพบเจอต้นเขานะครับแต่ไม่มีดอก หรือกำลังที่จะออกช่อเป็นสีเขียว ตรงนั้นเราก็จะพลาดโอกาสนะครับก็จะไม่เห็น ต้นนางพญาเสือโคร่งหรือว่าพญาเสือโคร่งเนี่ยบางครั้งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาก็จะเรียกกันว่า ซากุระเมืองไทยนี่แหละครับ
ท่านผู้ชมครับ ต้นนางพญาเสือโคร่งที่เราเห็นอยู่นี้ เป็นพันไม้ที่มีการกระจายพันธุ์ตามธรรมชาติ อยู่ตอนเหนือของประเทศไทย ทางตอนใต้ของประเทศจีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน และนิยมเรียกว่าซากุระเมืองไทย เพราะมีลักษณะคล้ายซากุระ แม้จะเป็นคนละชนิดกันก็ตามครับ ต้นนางพญาเสือโคร่งเป็นพันไม้ที่ชอบอากาศหนาวเย็น เรามักพบต้นนางพญาเสือโคร่งอยู่ตามไหล่เขา หรือบนสันเขาที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไป ที่มีอากาศหนาวเย็นครับ
นี่คือต้น นางพญาเสือโคร่งซึ่งปลูกตั้งแต่พ.ศ. 2500 นะครับ 2551 ซึ่งตอนนี้พ.ศ. 2557 คือระยะเวลาที่ ต้นนี้ได้ปลูกมาก็ประมาณสัก 5-6 ปีนะครับลักษณะต้นก็คืออย่างที่เห็นนี่ครับอายุ 5-6 ปีนี่คือลักษณะต้นก็จะเห็นดังภาพนี้
ความแตกต่างระหว่างนางพญาเสือโคร่งและซากุระญี่ปุ่น ก็คือนางพญาเสือโคร่งดอกสีชมพูอ่อน ลำต้นจะมีลายเป็นขั้นๆ ใบเรียวยาว ปลายใบแหลม ส่วนซากุระญี่ปุ่น ดอกมีสีชมพูเข้ม เป็นดอกซ้อน ขนาดดอกใหญ่กว่าดอกนางพญาเสือโคร่ง ลำต้นไม่เป็นลายขั้น เหมือนนางพญาเสือโคร่ง ใบไม่มันวาว
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان،
ภูหินร่องกล้าอากาศจะหนาวเย็นเกือบตลอดปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว อุณหภูมิจะต่ำมาก ประมาณ 0-4 องศาเซลเซียส และมีหมอกคลุมทั่วบริเวณเลยครับ ฤดูร้อนอากาศจะเย็นสบาย ส่วนฤดูฝนก็จะมีฝนตกชุก ด้วยอากาศเช่นนี้เองครับ ที่ทำให้ที่นี่มีพืชพันธุ์ต่างๆ อุดมสมบูรณ์และหลากหลายมากครับ
ครับตรงนี้ก็คือ ดอกไม้ ที่ภูหินร่องกล้า มีดอกไม้มากมายเหลือเกินครับแล้วก็สวยงาม หาดูได้ยากหาชมได้ยากมากครับ เพราะว่า ดอกไม้เนี่ยจะเกิดใน อุณหภูมิที่เย็น และตามเทือกเขาต่างๆ ซึ่งจะหา ชมกันได้ยากมากเลย
อัลลอฮ์ทรงสร้างทุกสิ่งบนโลกนี้อย่างสมดุล คน สัตว์ ต้นไม้ ภูเขา สายน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข พึ่งพากันไม่เบียดเบียนกัน ยกตัวอย่างในกรณีสัตว์ป่าครับ ในอดีตภูหินร่องกล้าเคยมีสัตว์ป่าหลายชนิด เช่นเสือ กวาง เก้ง กระจง นกชนิดต่างๆ ครั้นต่อมาเมื่อกลายเป็นสมรภูมิแห่งการสู้รบ สัตว์ป่าต่างๆจึงถูกล่าเป็นอาหาร จำนวนสัตว์ป่าจึงลดลง จนในปัจจุบันเมื่อเหตุการณ์ต่างๆสงบลง จึงมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่ เช่นเสือ เก้ง กระจง หมี และนกหลายชนิดเข้ามาอาศัยอยู่ในภูหินร่องกล้ามากขึ้น
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
แท้จริงในการสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และการที่กลางวันและกลางคืนตามหลังกันนั้น แน่นอนมีหลายสัญญาณสำหรับผู้มีปัญญา หลังจากเดินทางและแวะระหว่างทางมาตลอด ก็มาถึงที่พักแล้วครับ ในที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จะมีต้นไม้หลากหลายชนิด รวมทั้งมีลานสนามหญ้ากว้างใหญ่ ที่แวดล้อมไปด้วยทิวสน2ใบและสน3ใบครับ
ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าที่ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ จะมีต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นสน แล้วก็มีต้นไม้มากมายเหลือเกินครับเป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่า
ซึ่งตรงนี้แตกต่างไปจากบ้านเราก็คือ ลักษณะใบที่แห้งแล้วก็เหี่ยวและตกลงมาเนี่ยร่วงหล่นตามพื้นเนี่ย ลักษณะของใบเนี่ย เมื่ออยู่ที่บนต้นเนี่ยจะเป็นสีเขียว นะครับเมื่อร่วงหล่นลงมาก็จะเป็นสีแดงครับอย่างที่เห็นเนี่ย ใบจะเป็นสีแดง นะครับสวยงามมากครับ ตรงนี้ก็คือ จังหวัด พิษณุโลกครับ อำเภอ นครไทยครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้า นะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็น สถานที่ที่ นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามา มีที่พักครับ บ้านพัก หลายแบบ แล้วก็มีอาหาร ซึ่งถ้าเป็น พวกเราถ้าเป็นมุสลิมนะครับก็ ให้ นำเอามีเตาแก๊สหรือ อาหารต่างๆเนี่ยสามารถนำมาแล้วก็มาหุงกินเองได้แล้วก็มีต้นไม้นะครับสูงใหญ่นะครับ มีทั้งต้นสน หลายๆประเภทแล้วก็ ต้นไม้ที่สูงสวยงามที่น่าจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ตามเทือกเขาสูงๆในต่างประเทศ อยู่ในอากาศเย็นๆ แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมาซึ่งมองดูแล้วเนี่ย มีอายุมากครับด้านหน้าของผมเนี่ยหลายๆปี สูงใหญ่แล้วก็มีใบสีแดง ตกมาอุทยานแห่งชาติภูหิน ร่องกล้านี้ เป็นบริเวณกว้างใหญ่เหลือเกินครับท่านผู้ชม ก็คือครอบคลุมไปตั้งแต่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แล้วก็มา พิษณุโลกกว้างใหญ่มากเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่แล้วก็สวยงามคงความเป็นธรรมชาติมากครับ
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
นอกจากสน2ใบและสน3ใบที่มีอยู่ทั่วที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้ว ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่สวยจนฮะยีอับดุลรอชีดต้องแวะไปดูก็คือต้นเมเปิลครับ
ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี้ มีต้นไม้อยู่หลากหลายเหลือเกินครับ และต้นไม้ที่น่าสนใจต้นหนึ่งก็คือต้นเมเปิลครับ ต้นเมเปิลเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้ใหม่เลยครับสำหรับอุทยานแห่งชาติภูหิน ร่องกล้า ที่นี่มีต้นไม้ชนิดนี้ขึ้นอยู่นานแล้ว แล้วก็หลายสิบปีครับขึ้นอยู่นานแล้วครับ ส่วนต้นที่ท่านจะเห็นตรงนี้ก็คือเป็นต้นเล็กๆของต้นเมเปิลต้นนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นต้นเมเปิลที่มีขนาดยังเล็กอยู่ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เกิดใหม่ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าต้นเมเปิลเนี่ยใบจะเป็น3แฉก นะครับแล้วจะเป็นสีสวย เมื่อเขาตกลงมาที่พื้นเนี่ยจะสวยมาก สีจะสวยมากเลยครับ เป็นสีแดง เมื่ออยู่บนต้นเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ
ต้นเมเปิลมีชื่อเรียกภาษาไทยว่ากวมแดงหรือไฟเดือนห้า นอกจากในที่ทำการอุทยานแล้ว ยังมีต้นเมเปิลนับร้อยต้น ที่เส้นทางเดินป่าเข้าสู่น้ำตกหมันแดง และอีกที่ก็คือบริเวณโรงเรียนการเมืองการทหาร ที่มีต้นเมเปิลอยู่กว่า 70 ปี ขึ้นอยู่หลายสิบต้น ใครมาเที่ยวภูหินร่องกล้าในช่วงฤดูหนาว หากแวะไปยังสองจุดนี้ ก็จะได้เห็นภาพใบเมเปิลแดงสะพรั่งไปทั้งป่าเลยล่ะครับ
คือในธรรมชาติเนี่ยสีสันของต้นไม้ใบไม้ซึ่งเกิดในธรรมชาติเนี่ยจะสร้างความสวยงามให้แก่พื้นแผ่นดิน บางอย่างก็เป็นต้นสนแล้วก็ ใบของเขาก็จะแหลม ตกลงมาก็เหมือนทำให้เรามีความรู้สึกว่า พื้นแผ่นดินตรงนั้นมันนิ่มเมื่อเราเดินได้ย่ำเดินตรงนั้นส่วนตรงไหนที่เป็นต้นไม้อย่างอื่นชนิดอื่นๆหน้าที่ของเขา เมื่อจบสิ้นชีวิตลงเมื่อตกลงมาที่ผ่านไปเขาก็คือ ปุ๋ยแล้วก็มีประโยชน์ให้แก่พื้นแผ่นดินได้ให้แก่ต้นพืชเล็กน้อยต้นหญ้าต้นต่างๆก็จะได้เอามาใช้
ไม่ว่าจะคนหรือใบไม้ต่างก็ต้องร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน ใบไม้หนึ่งใบ เมื่อถูกปลิดออกจากขั้ว ร่วงลงสู่พื้นดินแล้ว ก็ย่อยสลายเหลือเพียงซาก คนก็เช่นกัน ร่างของคนคนหนึ่ง เมื่อหมดสิ้นลมหายใจ ก็จะเน่าเปื่อยผุพังไปตามกาลเวลา ใบไม้ที่เหลือเพียงซาก ยังมอบความอุดมให้เป็นคุณประโยชน์แก่ผืนดิน ในขณะที่มนุษย์ที่เหลือเพียงซาก ไม่อาจยังประโยชน์ใดๆได้ มีเพียงคุณงามความดีที่เขาได้สั่งสมไว้ในโมงยามที่เปี่ยมด้วยชีวิตเท่านั้น ที่จะก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ และยังประโยชน์แก่ตนเองทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
ผู้ใดนำมาซึ่งความดี เขาจะได้รับความดีมากกว่านั้น และในวันนั้นพวกเขาจะเป็นผู้ปลอดภัยจากการตื่นตระหนก สัปดาห์หน้ารายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินยังคงพาไปพินิจพิจารณาหลากสรรพสิ่งที่อัลลอฮ์สรรสร้างเหมือนเดิมครับ ช่วงแรกช่วงท่องไปบนผืนน้ำจะพาไปชมเรื่องราวของการบริหารชุมชนตามแนวทางอิสลามครับ ต่อด้วยท่องไปในโลกของเด็ก กับสามพี่น้องที่คราวนี้หันมาเป็นพ่อค้าแม่ขายเบบี้แครอท และปิดท้ายด้วยการท่องไปบนหน้าแผ่นดินกับการเยี่ยมชมลานหินแตกและลานหินปุ่มครับ
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ผู้ชมครับตอนนี้ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเช่นเคยเราก็มีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราก็อยู่ที่ร้านหนองจอกอควาเรียม
ครับ
นะฮะพร้อมกับบังยามานั่นเองฮะสุดหล่อของเรานะครับ
ครับผมครับ โอ้
<laughs> ซึ่งวันนี้นะฮะบังยามานมีอะไรที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ขอนำเสนอเป็นรอกทรงหยดน้ำยี่ห้อไดว่านะครับผมครับ
ครับ
ก็รอกรุ่นนี้เป็นรอกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของยี่ห้อไดว่าเป็นรุ่นทาทูล่าครับผม
อืม อืม
มีลูกปืนทั้งหมด7ลูกปืนสแตนเลสนะครับแล้วก็อัตราทด 6.3 ครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่220กรัมครับผม
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ แม็กแล็กนี่อยู่ที่ประมาณ6กิโลนะครับรอกรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบใหม่ของไดว่าเลยคือจะเป็นระบบTWS
อืม
ก็คือเป็นระบบ T-Wing ครับ System ครับผม
หมายถึงไงครับ
จะช่วย ให้ตีสายได้ไกลขึ้นอีก 20% ครับเป็นระบบการตีสาย
อืมอืม
สำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับราคาก็ลดให้สำหรับลูกค้า
พิเศษด้วยเหมือนกันนะครับแล้วทำไมถึงต้องมีสองตัวครับเนี่ยบางต่างกันยังไงครับ
ครับ ครับ ก็ ตัวนี้จะมีทั้งมือซ้ายและมือขวาให้ลูกค้าเลือกใช้ตามความถนัดนะครับสำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับผม
อืม ครับ อันนี้ก็แสดงว่านี่เป็นมือขวาใช่ไหมครับถ้ามือซ้ายหมุนหมุนอย่างนี้ก็ไม่ได้
ครับผม ครับ ตัวนี้ มือซ้ายจะเป็นหุ่นนี้ใช่ครับคือรอกต้องอยู่ข้างบนนี้ครับพลิกไว้ได้นะครับผม
<laughs> นะครับโอเค
ครับ ก็นำเสนอสำหรับลูกค้าYATEEMนี่ก็ลดราคาให้อยู่ที่5,500 บาท
5,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับผมตัวนี้
ไม่ใช่2ตัวนะครับตัวเดียวนะฮะตัวละ 5,500 บาทนะครับ
ตัวละนะครับตัวละ 500 บาทครับ 5,500 บาท
ท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับ
029883047 ครับ
ครับ
ครับผม
มาพูดคุยกับบางยามานนะครับโทรมาสอบถามเรื่องสินค้ารายละเอียดต่างๆนะครับ
ครับ สอบถามก่อนได้นะครับ ครับ
ก็หรือว่าจะสั่งจองหรือว่าจะสั่งซื้อยังไงก็พูดคุยกับทางบางยามานได้เลยนะครับ
ครับ ยินดีนำเสนอนะครับครับผม
โอเคนะครับในช่วงนี้เราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วนะครับไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้า
ครับ ครับ ครับ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.